สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับผมวันนี้นะครับผมมีเครื่อง Lenovo นะครับเป็น Yoga Slim เจ็ด นะครับผมตัวนี้นะครับลูกค้านำส่งเข้ามาในอาการเครื่องนะครับ เปิดไม่ติดเลยนะครับผมเปิดเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นแค่ไฟคีย์บอร์ดแล้วก็ดับเองนะครับผม ก็ได้ลองไล่เช็คสาเหตุดูนะครับผมตัวนี้พบว่าเป็นที่ตัวบอร์ด ไอ โอ นะครับบอร์ด ไอ โอ ตัวนี้ก็จะมีเป็นปุ่ม power ด้วยนะครับเป็นปุ่มนี้ ครับก็คือตัวเนี้ยเครื่องลูกค้าเนี่ยบุบเข้ามานะครับผมทำให้กระแทกเข้าไปถึงบอร์ด ไอ โอ แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับเสียหายด้วยแล้วก็ ปุ่ม power ก็ค้างด้วยนะครับผมช็อตค้างอยู่ นะครับก็ได้ทำการซ่อมไปแล้วก็ต้องดัด body ออกมาด้วยนะครับสำหรับเครื่องนี้เพราะว่า ไม่งั้นมันจะไปกระแทกตัวเมนบอร์ดอีกทำให้อาจจะช็อตหรือเสียหายได้อีกนะครับผมก็ ตอนนี้เครื่องนะครับซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับครั้งนี้ไม่ได้มีช็อตเสียหายมากนะครับ ยังโชคดีที่อยู่แค่บอร์ด ไอ โอ ก็คือเป็นบอร์ดตัวเล็ก รองจากเมนบอร์ดหรือบอร์ดหลักนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลอง restart เครื่องกันดูนะครับ อันนี้ก็แบตนะครับ ปิดเครื่องเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้เครื่องก็ดับแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองกดปุ่ม power ดูว่าจะใช้ได้ได้ไหมนะครับผม เรายังเปิดติดใช้งานได้ปกตินะครับผมสำหรับปุ่ม power เดี๋ยวเราจะมาลอง test เครื่องกันดูนะครับ หลังจากที่ซ่อมไปว่าเครื่องใช้งานได้ ตามปกติไหมนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ on แบตได้นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับผม ปรับลดแสงได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมาลอง test ตัว device กัน อ่าตัวไมโครโฟนก็ใช้ได้นะครับผมขึ้นเสียงขึ้นตามเสียงเลยนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของกล้องนะครับ กล้องก็ใช้งานได้นะครับผม เรื่องของเสียงครับ โอเคลำโพงซ้ายขวาใช้งานได้ตามปกตินะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของเมาส์หรือ trackpad กันนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผม เมาส์ก็ใช้ได้นะครับ ก็สำหรับเครื่องนี้นะครับ การ test คร่าวๆแล้วก็สรุปงานซ่อมก็ประมาณนี้นะครับผมแนวทางการซ่อมนะครับ เครื่องนี้เป็นที่บอร์ด ไอ โอ นะครับผม ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ก็ สำหรับท่านใดนะครับ ที่มีเครื่องนะครับ เปิดไม่ติดนะครับผม สามารถส่งให้ทางร้าน Smile IT Service ตรวจเช็คซ่อมให้ได้นะครับผมก็ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ